เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องพามาดูตัวอย่าง สำหรับ การ หว่านข้าวนาปีนั่นแหละพี่น้อง สำหรับอันนี้แปลงนี้เป็นการ ไถคลาดกบพี่น้องไถคลาดกบ ก็ ถือว่าฝีมือพี่น้องฝีมือนะ คือนานี่ เรียบเสมอดีพี่น้องคือแทบจะ แทบจะมองไม่ออกเลยว่า อันนี้มันมันไถคาดจริงไหมนี่เบิ่งพี่น้อง คือถ้าดูผิวเผินนี่ แทบจะไอ เขาเรียกว่าไงแทบจะมองว่าเป็นไอ การไถปั่น แต่อันนี้มันคือการ ไถคลาดพี่น้องไถคลาดกบ แต่ทีเนี้ยมันเป็น รถไถเล็กพี่น้องรถไถน้อย รถไถไอ้สี่สิบสี่สิบแรงพี่น้อง เนี่ยคือ คือไอ้เวลาที่เรา เวลาที่เราเลือกเวลาที่เราเลือกไอ้ การจะไถปั่นไถหว่านหรือว่าไถหุดอหย่างก็แล้วแต่นะพี่น้อง ก็คือถ้า รถไถคันใหญ่เนี่ยคือ จังหวะการเลี้ยวพี่น้องจังหวะการเลี้ยวจังหวะเขาเรียกว่าตีวงตีวงเลี้ยวเนี่ย คือรถคันใหญ่เนี่ยมันจะเลี้ยวยากพี่น้องรถคันใหญ่มันเลี้ยวยากพอมันเลี้ยวยากนี่สำคัญนี่คือเรื่องมุมพี่น้อง เรื่องมุมนี่มุมเนี่ยมันจะแบบ มันจะไถไม่ค่อยดีไถไม่ไม่ไม่ค่อยได้แล้วทีนี้มันก็ทูๆไถๆดันดันปรับปรับเอามันกลายเป็นว่ามัน มันคลุกคุกคักนะพี่น้องแต่ทีนี้อันนี้มันเป็นรถไถสี่สิบแรงเนี่ย มันตีวงเลี้ยวแคบเออมันตีวงเลี้ยวแคบ มันก็เลยทำให้มัน ดูสวยงาม แต่มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะเนาะ คือรถไถไอ้ รถไถเล็กไอ้สี่สิบแรงนี่คือ ไอ้มันมันจะไถตื้นเออมันสิไถตื้นพอมันไถตื้นเนี่ยมันมันก็จะ ไอ้กลบหญ้าไม่ค่อยดีรถไถใหญ่เนี่ย มันไถลึกพี่น้องมันไถลึกมันก็เลยกลบหญ้าดีเออแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเบิ่งว่า ไอ้ไถลึกเนี่ย ทำนาแม่นบ่ เราจำเป็นไหมที่จะต้องระเบิดดินดานอ่าแม่นบ่มันมันก็มันมันก็บ่จำเป็นเพราะฉะนั้นนี่ การที่เราจะเลือกรถไถ หรือว่าจ้างรถไถเพื่อที่สิมาปั่น สิมาปั่นหรือว่าสิมาไถหุดสิมาไถคาดกบนี่ เราต้องเบิ่งพี่น้องเราต้องดูว่า <coughs> จะเอาคันใหญ่หรือจะเอาคันเล็ก เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมันก็อยู่ที่ฝีมือเนาะมันอยู่ที่ฝีมือเออเพราะว่าบางคันก็รถไถเล็ก เออก็ทำไม่สวยเหมือนกัน เออแม่นบ่แต่บางคันเนี่ยรถไถใหญ่เออรถไถไอ้ <coughs> บางทีเป็นฟอร์ดพี่น้องฟอร์ดไอ้หกหก หกหกหนึ่งศูนย์น่ะหกหก ไอ้ฟอร์ดไอ้เพลาเดียวน่ะเออบางคันเขาก็เฮ็ดงามเลยพี่น้องบางคันเขาก็ทำสวยเด้เออ มันมันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่ฝีมือเนาะอยู่ที่ฝีมือเออแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ ไอ ในความเป็นจริงก็คือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องสรีระพูดถึงขนาดรถเนี่ยเออยิ่งคันใหญ่ยิ่งนาแปลงเล็กนี่มันยิ่งทำงานยากพี่น้องเออพอมันทำงานยากนี่ผลงานที่ออกมานี่ มันก็อาจจะ ดีไม่เท่าที่ควรหรืออาจจะไม่ค่อยสวยแม่นบ่ล่ะ เออคือจังไอ้แบบเนี้ย พี่น้องเห็นไหม เนี่ย สำคัญเนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยมันมันมันเป็นคลื่นเนี่ยมันเป็นขั้นคู่คือเป็นขั้นแท้เลยเห็นบ่ เห็นไหมนี่พี่น้อง เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เป็นคันคูเลยเออคือ ถ้าคันที่เขาบางคันที่เขาละเอียดเนี่ยพี่น้องเขาสิดันให้ถูให้เลยเด้เออมันจะเรียบเสมอเลยเด้เออแต่บางคันนี่ เวลารับจ้างไถรับจ้างคาดปั่นนี่คือ เฮ็ดเอาแต่เงินพี่น้องฟ้าวเอาแต่เงินเออไม่ไม่เน้นความสวยงามเออถ้า คือว่าเนาะคือถ้า ถ้าคิดจะยึดอาชีพรถไถ ยึดยึดคิดว่าจะยึดอาชีพรับจ้างเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าจะกินยาวๆนี่คือต้องต้องต้องฝีมือแหน่จักหน่อย ทำให้เขาดีเฮ็ดให้เขาดีปีหน้าจ้างใหม่เออ คือ งานงานงานไถ หรือว่างานไอ้รับจ้างเนี่ยมันมัน ผมว่ามันเป็นเหมือนไอ้อาชีพบริการเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการเนี่ยคือมันต้อง มันต้องเอาใจลูกค้าแหน่จักหน่อยเออเอาใจลูกค้าแหน่ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเอาแต่เงินอย่างเดียว เออคือแถวบ้านผมน่ะบอกเลยว่า ถ้าเฮ็ดเอาแต่เงินนี่ คือสิได้งานปีเดียวพี่น้องได้งานปีเดียวเออปีต่อไปเขาก็ไปไปจ้างคนอื่น ไปจ้างคนอื่นเออแล้วก็ เซเวแล้วบัดนี้แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ก็ ฝากไปสำหรับไอ้ คนที่มีรถไถอะเนาะคนที่มีรถไถคนที่คิดว่าจะรับจ้างเอาเป็นว่าคนที่คิดว่าจะ ออกรถไถมารับจ้างออกรถไถมาเฮ็ดนา รับจ้างเขา ต้องต้องผลงานนี่คือต้องต้องดีแน่จังหน่อย แต่บางทีนี่ก็ทำไม่ค่อยดีนะพี่น้องแต่ว่า พูดเก่งรู้จักปะเลาะรู้จักพูด ก็คนเขาก็พอใจแต่บางคนนี่ ทำดีแค่ไหน เออ แต่ว่าบ่รู้ ไม่รู้จักพูด ไม่รู้จักปะเลาะ ไม่รู้จักคุย เขาก็บ่จ้างอีก ก็มีคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือว่าเนาะมันร้อยพ่อพันแม่ เออ มักไผมักมัน เออ แต่ว่าคลิปนี้สิพามาเบิ่งผลงานพี่น้อง ของนาแปลงนี้ที่เขาไถคลาดแบบสวยพี่น้อง ถือว่าสวยนะ เออ คือเบิ่งนี่พี่น้อง เนี่ย เห็นไหม ถือว่าออกสวยนะแบบเนี้ย แล้วก็เรียบเสมอดีด้วย อืม นี่ การหว่านกันนี่งอกประมาณนี้พี่น้อง งอกประมาณนี้คือ มันเป็นอะไรที่แบบพอดีมากๆ นี่ตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่จะทำนาเป็นปีแรก เฮ็ดนาเป็นปีแรก บ่รู้ว่าสิหว่านให้ถี่ให้ห่างประมาณไหนนี่ให้ นี่นี่ ประมาณนี้เลยนี่เห็นบ่ เนี่ยเวลาหว่านให้มันถี่ประมาณนี้ เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อที่จะควบคุมวัชพืชพี่น้อง เออ เพราะว่าผมคือการหว่านข้าวนาปีเนี่ยคือผมพูดไปหลายคลิปแล้วแหละ เออ ก็ยังมีคนก็เขามาถามอยู่ว่าหว่านถี่ดีไหมหว่านห่างดีไหมไอคลิปการหว่านข้าวหว่านถี่หว่านห่างผมผม ผมก็พูดไปกับหลายคลิปพี่น้อง เออ ผมพูดไปหลายคลิปแล้ว คือไอ้หว่านข้าวเนี่ยผมอยากให้ให้เน้นให้เน้น เนี่ยถี่ไม่ถี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง ถี่บ่ถี่ก็ประมาณนี้ คือเราเราเราต้องเผื่อดิพี่น้อง คือ คือน้ำน่ะสำคัญนะภาคอีสานเฮาน้ำมันบ่แน่นอนพี่น้อง ผมจะย้ำเสมอว่าภาคอีสานเราคือน้ำมันไม่แน่นอนพี่น้อง คือเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน มันสิมาตอนไหนเฮาบ่รู้เลย คืออย่างแบบเนี้ย คือเราบางทีเราเห็นว่าสวยๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีหญ้าแบบเนี้ย อืม แต่ถ้าฝนมันแล้งฝนมันทิ้งช่วงประมาณเดือนสองเดือนแบบเนี้ย หญ้ามันขึ้นเลยเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นพอหญ้ามันขึ้นปุ๊บเนี่ย ถ้าเราหว่านห่างเนี่ย ถ้าเรายิ่งหว่านห่างเนี่ย หญ้ามันยิ่งจะขึ้นเยอะพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเสมอว่าเฮ็ดนาทำนาหว่านนาสำรวยนาหว่านแห้งเนี่ย เราเราอย่าไปหวังเรื่องไอ้แตกกอพี่น้อง ต้องหว่านให้มันให้มันหว่านให้มันเกือบเกือบจะถี่ไปเลย เออ แม่นบ่ เพราะว่าถ้าเจ้าหว่านห่างปั๊บเนี่ย คือคุณต้องมองว่าถ้าน้ำมันไม่มาล่ะ เออ ถ้าน้ำมันบ่มาเฮ็ดแนวใด เออ เราต้องเผื่อเด้พี่น้อง เผื่อ เผื่อมันตายด้วย เออ เพราะว่ามันแล้งฝนทิ้งช่วงเนี่ยในช่วงไอ้มิถุนา มิถุนาถึงกรกฎาเดือนหน้าฝนมันจะทิ้งช่วงพี่น้อง ทุกปีเลย เออ ทุกปีเลย เกือบทุกปีเลยไป เออ พอมันทิ้งช่วงเนี่ย นี่แหละ ช่วงนี้แหละที่หญ้ามันจะขึ้น เออ พอหญ้ามันขึ้นปั๊บเนี่ย เฮาสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าน้ำมันไม่มีไงพี่น้อง นู่นเราจะทำได้ช่วงนู่น ช่วงไอ้เดือนสิงหาพู้นล่ะ หรือว่าปลายกรกฎาช่วงนั้นฝนมา เออ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ย <coughs> หรือว่าสิตัดข้าวก็จะทำได้แค่ช่วงนั้นพี่น้อง เออ แล้วถ้าบางปีล่ะกรกฎาฝนก็บ่ทันมา เออ สิงหาฝนก็บ่ทันมา คือจั่งปีที่แล้ว เอายกตัวอย่างใกล้ๆเลย เอาปีที่แล้วเอา ปีที่แล้วบุรีรัมย์บ้านผมฝนมาเดือนกันยาพี่น้อง เออ และพี่น้องคิดดูถ้าสมมุติว่าพี่น้องหว่านพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นู่น สี่เดือนน่ะพี่น้อง สี่เดือนน่ะ ไม่มีน้ำเลยน่ะ พี่น้องคิดว่าถ้าพี่น้องหว่านห่างน่ะ เออ หญ้ามันจะเยอะสักขนาดไหนพี่น้อง เออ สมมุติว่าหว่านห่างด้วย เออ หวังรอว่าให้มันแตกกออีกต่างหาก แฮ่งสิจังพี่น้อง แฮ่งสิหนักกว่าเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหว่านข้าวผมสิย้ำ ผมสิบอก เอฟ ซี เสมอว่า อย่าไป อย่าไปหวังเรื่องแตกกอพี่น้อง เออ อย่าไปหวังเรื่องแตกกอเลย เออ ให้หวังว่า หว่านให้ต้นเยอะก่อน เออ ต้นเยอะรวงเยอะ เออ คือจังแบบนี้เห็นไหม เหมือนแบบเนี้ย แบบนี้คือไม่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเรื่องแตกกอพี่น้อง เออ ถึงฝนจะแล้ง เออ ถึงน้ำจะดียังไงเนี่ย สมมุติว่าปีนี้ฝนดีอ่ะ ปีนี้ฝนดีมันก็ยังได้ข้าว เออ แม่นบ่ เออ แต่สมมุติว่าปีนี้ฝนแล้งเนี่ย เออ ถึงมันจะตายลงไปบ้าง ข้าวมันจะบางไปบ้าง เออ มันก็บางไม่มากพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเฟื่อพี่น้อง เฮ็ดนาปี เราต้องเฟื่อ เออ ให้ลืม ให้ลืมไปเลยบอกว่าเดี๋ยวมันก็แตกกอ ให้ ให้เลิกคิดเลยเรื่องแตกกอพี่น้อง เออ เลิกคิดเลยว่าเรื่องแตกกอน่ะ เออ หว่านข้าวนาปีเลิกคิดเรื่องแตกกอ เออ หว่านเฟื่อไปเลยพี่น้องเนี่ย ถี่หรือห่างก็เนี่ยประมาณนี้เบิ่งเอาพี่น้อง ถี่หรือห่างก็ประมาณนี้ เออ ก็เหมือนที่ผมบอก หนึ่งกระสอบยูเรียเย็บต่อสองไร่ อันนั้นจะพอดี เออ ไม่ว่าแต่นาโนนนาน้ำ นาน้ำ นาลุ่มนาดอนหว่านประมาณนั้นพี่น้อง เออ แต่ถ้าใครที่จำกัดได้ก็นาลุ่มน้ำมาเร็วก็หว่านห่างก็ได้ เออ แม่นบ่ แต่ แต่เราจะเชื่อได้ไหมล่ะว่าปีนั้นน้ำจะมาเร็วแม่นบ่ล่ะ มันก็เชื่อบ่ได้อีก เฮามองบ่เห็นไงพี่น้อง เออ ธรรมชาติเรามองไม่เห็นเลย เออ บางปีนี่พี่น้องเห็นบ่ ขนาดนาลุ่มแท้ๆ เออ ฝนยังมาล่า ฝนยังมาช้าเลยแม่นบ่ล่ะ เออ แต่บางปีนี่ นาดอนแท้ๆ ฝนกลับมาเร็ว น้ำกลับมาเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่แน่นอนพี่น้อง เออ มันบ่แน่นอนภาคอีสานเฮาน่ะ เออ เรื่องน้ำนะ เพราะฉะนั้นน่ะหว่านเมล็ดข้าวน่ะ เออ ถ้าอยากได้ผลผลิตเยอะ เออ ที่คือลด ลดความเสี่ยงในการขาดทุนเนี่ย หว่านข้าวเนี่ยให้ ให้เอาหว่านเกือบเกือบจะถี่ไปเลยพี่น้อง เกือบเกือบจะถี่ เออ แต่เอาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถี่นะ เออ ถ้าถี่มันสิกลายเป็นตกกา มันแฮ่งสิบ่ได้ข้าวแบบนั้น เออ แม่นบ่ ให้หว่านเกือบเกือบจะถี่ หนึ่งกระสอบยูเรียเย็บต่อสองไร่ พอดีพี่น้องเออพอดี อันนี้พูดจากประสบการณ์เลยพี่น้องนะอ่าโอเค ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง นี่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ข้าวก็เริ่มงอก โอเคครับผม